ครับเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับผมวันนี้มาอยู่กับผมกันเช่นเดิมครับผมกับโนหนึ่งแห่งการตีตุนนะครับผมวันนี้มากับทุน สามพันสามสิบ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเตรียมทุนมาอย่างเยอะมากๆครับผม เออเราเรามาทำอะไรกันดีกว่าไม่ทำหรอกก็คือตี <laughs> ตีธรรมดานี่แหละเออก็เก็บกำไรออมไว้ให้แบบเยอะๆฮะเพื่อเราจะไปตีแบบเบ็ดหนักๆกันอ่าพร้อมแล้วไปลุยดีกว่าวันนี้ เล่นเป็นห้อง จับเวลากันนะครับผมมาอืม เรียกว่าห้องนี้จะมีเวลาจำกัดนะครับผมในการตีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเวลานิดนึงครับผม เราจะเปิดกันที่เบ็ดละ สิบเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นเบ็ดที่ เราเนี่ย รับได้อืม ท่านผู้ชมอาจจะต้องเพ่งสายตานิดนึงครับผมผมจะตีแบบรัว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 มามามา มาดิมาดิมาโอ้โห ผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นผมสาดสาดเข้าไปสาดเข้าไปโอ้โหมา หนึ่งแผงยังไงยังไง มันต้องใช้ความเร็ว มากฮะ อ่าอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะเออ ซึ่ง สามารถอุ้ยห้าร้อยโอ้ไม่สามร้อยโอ้ไหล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  เออท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะผมจะ stack แล้ว stack หนึ่งสองสามผมไม่ยัดเอาง่ายๆคือผมไม่ยัดผมเน้นตีแบบรัวๆรัวๆให้มันแบบกระจายกำลังอะไรออกไปก็ว่ากันไปฮะ เออ ซึ่งมันสามารถแบบ ทำให้เราเนี่ยบวกมาก่อนแล้วหกร้อยแต่ว่ามันจะสิ้นเปลืองแล้วมันหมดเร็วมากครับผม เออเพราะฉะนั้นต้องรับสกรรมโอ้ยสามร้อยแจกฮะมาแล้วการแปดร้อยผมตอนนี้ขึ้นเป็นสี่พัน สี่พันสามแล้วโอ้โหอย่างรวดเร็ว เราบวกมาแล้วตอนนี้ประมาณพันหนึ่งแล้วก็ยัง รบไป ล่วงไปอยู่ พักแป๊บหนึ่งฮะ หายใจคอกันแป๊บหนึ่ง เพราะผมจะแบบตีสองมือเลยนะเออคือแบบ มืออาจจะต้องเกร็งนิดนึง <laughs> แต่ไม่เราผมใช้นี่ตี อืมนานๆทีก็จะตีมันๆแบบนี้สักทีฮะ อ่าอย่าลืมนะผมสำหรับใครที่ไม่กดไลค์กดซับนะผมฝากกดไลค์กดซับด้วย เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมเวลาผมแจกกิจกรรมหรือจัดกิจกรรมนะผมเออ มาสามร้อยสวยงามสองตัวฮะดอกนี้คือมันสี่พันเท่าเดิม ตอนนี้เราก็ยังบวกอยู่ไม่มี อะไรมาขัดขวางฮะ แต่ผมต้องขอเพิ่มผมต้องขอเพิ่ม แจ๋วแจ๋วแวบแจ๋วแวบเลย แจ๋วแวบเอออย่างนั้นดิวัยรุ่น อ๋อ ของดีมีอยู่จริงมาอีกสามแล้วกัน ศาสตร์ครับ เน้นศาสตร์รัวๆเลย มาสี่พันเจ็ดสี่สี่พันสี่พันแปดสี่พันแปด สี่พันแปดสี่พันแปดขึ้นไหวไหม สี่พันแปด ห้าพันขึ้นไหวไหม โอ้โหดูทรง เฮ้ยมาหน่อยดิ มาให้เด็กๆรู้ไปหน่อย มาหน่อยเฮ้ยเนี่ยสี่ตัวนี่มึงต้องมาแล้ววัยรุ่นอย่าเออมึงต้องมาขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว ขออีกตัวขออีกตัวโอ้ยขออีกตัวไม่ได้หรอ ขออีกตัวดิ เอ๊ อ่ะมาอีกห้าโอเคโอเคโอเค อ่ะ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  เออ อีกนิดนึงนิดนึงขออีกนิดนึงโอ้ อีกนิดนึงโอเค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 อ่ะอ่ะอ่ะหมดยัง หมดยัง เอออ่ะพออ่ะเท่านี้พอแล้วกัน สี่พันสี่ห้าสิบครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้เราบวกมาทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่วะมาสามพันเราบวกมาพันสี่ พันสี่ยี่สิบเออถึงว่าโอเค ผมอยากขึ้นห้าพันมาแต่ดูทรงถ้าหมดเวลาก่อนน่าจะหมดเวลาก่อนผมก็เลยชิ่งออกก่อนแล้วกันกลัวมันจะดูดหนักกว่านี้เออถ้าไม่ดูดถ้าไม่ดูดก็บวกอะแค่นั้นแหละสองอย่างอ่าแล้ววันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบพระคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้อย่าลืมตามกันด้วยล่ะ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。